สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับช่องแบ่งปันสุขจ้า คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะ ใบแรก ผีน้อยให้โชค เด่น 4 42 45 46 44 48 485 487 งวดที่แล้วเพิ่นให้เข้าอยู่เด้อจ้า แอดวิษณุ 495 เด่น 5 กับ 9 ฟัน 9 45 94 95 91 92 เด้อจ้า แอดสุยใบนี้ใบตัดเด้อพี่น้อง ใบเต็มลงไปแล้ว ใบตัดมี 91 กับ 94 นะจ๊ะ พี่น้องสิเว้าหยังให้ฟังเด้อ เขาให้ 94 มาข้างล่างเด้อ 49 เด้อ บ่แม่น 94 เด้อ 49 <laughs> รัฐบาลเฉพาะล่างอาจ 7 ล้านเปอร์ 72 กับ 73 เด้อจ้า แถมเบิ้ล 99 99 กับ 00 แอดวันนาเด้อจ้า แอดวันนาเลขล่างเพิ่นก็แน่นอนอยู่เด้พี่น้อง ใบนี้เพิ่นว่าครบสามตัวบน เพิ่นว่า 134679 มีคนให้หลักร้อยมา 6 กับ 7 เด้อพี่น้อง จับไปเลย 719 739 749 619 639 649 อยู่ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง แล้วแต่มักเด้อ <laughs> ใบนี้แอดเบสเพิ่นบอกว่าเลขในตารางเพิ่นแม่น เพิ่นว่า เพิ่นให้ 9045 มาเด้อจ้า เลขในตาราง หลักร้อย 7 เห็นบ่ มิสเตอร์บอล 619 719 819 653 753 853 จ้า วิ่ง 9 มหาโชค หลักร้อย 5 6 7 เน้นตรง กันกลับ 04 08 09 14 18 19 24 28 29 แล้วก็เอาหลักร้อยเพิ่นมาใส่เด้อพี่น้อง ก็สิได้สามตัวตรงจ้า แอดกลม เกตนุช 769 69 79 67 ท้ายรางวัลที่ 1 เพิ่นว่า ฝันเป็นจริงเลขรางวัลที่ 1 เด้อจ้า 924 24 92 94 เด้อจ้า กัน 73 เพิ่นว่า มีคนให้ 94 มาเด้อพี่น้องข้างล่าง แล้วแต่ผู้มักเด้อจ้า เลขหลุดวงในบน 496 694 ล่าง 94 64 74 เห็นบ่พี่น้อง 94 เด้อพี่น้องอย่าลืม ข้างล่าง <laughs> แอดคาน เด่น 9 เด่น 5 เด่น 2 เด่น 3 หาอีกตัวหนึ่งมาใส่ข้างล่างเด้อพี่น้อง งวดที่แล้วเพิ่นก็เข้า เพิ่นเข้ามาหลายงวดแล้วเด้อแอดคานนี่ ขอบคุณที่รับชมคลิปจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตาม